ส่วนพมพมวันนี้มีเรื่องที่จะแจ้งเล่าแจ้งแถลงไขมันมีการส่งข้อความในโลกออนไลน์กันค่ะท่านผู้ชมคะบอกว่าให้คนพิการเนี่ยไปรับเงินช่วยเหลือ
ครับ
สองพัน บาทเอาเอกสารไปยื่นที่พมหรือพมจจังหวัดทั่วประเทศไทยวันนี้เนี่ยขอขอชี้แจงนะคะว่า
อืม
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวที่ไลน์กันอยู่ไม่จริงเลยข้อเท็จจริงคือครม.เห็นชอบให้เยียวยาผู้พิการเนี่ย หนึ่งพัน บาทครั้งเดียว และให้กับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการสองล้านคนทั่วประเทศ
อืม
ครั้งเดียวให้สองล้านคนที่มีบัตรทั่วประเทศโดยกระทรวงพม.จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ผู้พิการผ่านการโอนเข้าบัญชี
ครับ
นะคะโอนเข้าบัญชีวิธีเดียวกับจ่ายเบี้ยคนพิการรายเดือนนั่นแหละ
โอ
ได้คนพิการรายเดือนปุ๊บได้อีก
้
หนึ่งพัน ปั๊บ
ครับ
แล้วขอยืนยันว่าเงิน หนึ่งพัน เป็นการแจกให้กับผู้พิการที่ถือบัตรผู้พิการทุกคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ไม่ต้องมายื่นเรื่องใหม่อีกต่อไปขณะนี้กระทรวงพม.กำลังเร่งจ่ายเงินเพื่อให้ไปถึงผู้พิการโดยเร็วนะคะสอบถามได้สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะตอนนี้วันนี้เพิ่มเลขเลขสายไป